ด้วยสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน และอัตราการแข่งขันทางการค้า พบว่าต้นทุนด้านโลจิสติกส์ประเทศไทยยังคงสูงเมื่อเทียบกับต่างประเทศ รัฐบาลไทยจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ของโลจิสติกส์และดิจิทัล โดยมุ่งเน้นการพัฒนาให้ระบบการขนส่งทางราง เป็นระบบหลักในการเดินทางและการขนส่งของประเทศ เพื่อช่วยลดระยะเวลา ลดต้นทุนโลจิสติกส์ด้านการขนส่ง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและเพิ่มศักยภาพในการรองรับเข้าถึงผู้ประกอบการ บริษัทไทยเรลโลจิสติกส์จำกัด ได้เล็งเห็นความสำคัญของการขนส่งทางราง และได้ดำเนินการให้บริการการขนส่งทางราง แบบครบวงจร โดยทีมบริหารที่มีประสบการณ์ พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ทันสมัย และมีรูปแบบการให้บริการอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาพื้นที่สำหรับขึ้นลงสินค้าที่ทันสมัย ครบวงจร การให้บริการอุปกรณ์สำหรับการขนส่งทุกรูปแบบ เช่น ตู้คอนเทนเนอร์สำหรับสินค้าทั่วไป ตู้แช่แข็ง ตู้ควบคุมอุณหภูมิสำหรับสินค้าผลไม้และผักสด และอุปกรณ์บรรจุรัดคลุมสินค้าทุกประเภท อุปกรณ์สำหรับการยกขนเคลื่อนสินค้าทั้งตู้คอนเทนเนอร์ พาเลท ถึงบิ๊กแบ็ก และตู้สำหรับสินค้าเทกอง การให้บริการเช่าพื้นที่โกดังสำหรับการฝาก จัดเก็บ คัดแยกสินค้า และการบริการขนส่งสินค้าข้ามแดนทั้งมาเลเซีย ลาว สู่จีนโดยทางรถไฟ อีกทั้งยังมีความยินดีที่จะเป็นพันธมิตรกับผู้ประกอบการขนส่งที่เป็นการขนส่งในรูปแบบอื่นๆ เช่น การขนส่งทางน้ำ การขนส่งทางบก และการขนส่งทางอากาศ เพื่อให้สินค้าถึงมือผู้บริโภคด้วยความสะดวกรวดเร็ว และราคาที่เหมาะสม หรือที่เรียกว่าการขนส่งแบบ Multi-Modal Transport บริษัทไทยเรลโลจิสติกส์จำกัด ผู้นำการให้บริการการขนส่งทางรางอันดับหนึ่งของประเทศ เรามุ่งมั่นพัฒนาประสิทธิภาพการขนส่งทางราง และส่งเสริมการให้บริการการขนส่งทางราง